ว่ามันบั๊กอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าสวยโอ้มีวายจ่ายนี้สวยมาต่อไหมมาต่อมีวายต่ออุ้ย แบบนี้ดิบันโอ้โหแถว2มาไหมแถว2ยังมาสวยอุ้ยเอาอยู่นะ เอาอยู่นะ ธรรมดาที่ไหนล่ะหุย อุ้ยของจริงจัดของจริงจัดจัด
ไม่กล้าเธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกก็ไปรวยเท่าไรแค่เอลพี่ ไป แค่เถอะเพชรพี่เป็นจีเขียนว่าบารมีช้าตุรกี
โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับป๋าหมี พลังใบนะครับผมในค่าย PG นะครับเกมมาจอง2นะครับผม ในกลุ่มนี้คือแบบว่าสนั่นนะครับผมหวั่นไหวเลยนะ สำหรับหลายๆกลุ่มเลยนะครับผมมาจอง2ตอนนี้นะอ่ะ ผมก็มาพิสูจน์กันนะครับผมตามที่คนดู ผู้เล่นแบบโอ้โห แบบ มือเซียนอ่ะเขาพูดกันมานะครับผมว่ามาจองมันตอนนี้นี่คือมันบั๊กนะอ่ะไปดูกันเลยนะเราเอาทุนมาที่ 30,000 บาทนะครับผม รายการจ่ายคร่าวๆของมันนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมและดูเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับอายุไม่เกิน18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมอ่ะวันนี้เราเริ่มเบ็ดที่500เลยละกันนะครับผมทุน 30,000 นะครับผมย้ำนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมมา ลุยกันเลย อุ้ย สองไม้เข้าฟรีสปิน อะไรวะเนี่ยใช่เหรอ อ่ะมันเข้าเร็วไม่ เราก็ดีใจนะแต่มันจะจ่ายหรือเปล่าอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งเลยนะเราต้องมาลุ้นอีกนะครับผม มารอดูกันนะว่ามันบั๊กอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่าสวยโอ้มีวายจ่ายนี้สวยมาต่อไหมมาต่อมีวายต่ออุ้ย แบบนี้ดิบันโอ้โหแถว2มาไหมแถว2ยังมาสวยอุ้ยเอาอยู่นะ เอาอยู่นะ ธรรมดาที่ไหนล่ะหุย อุ้ยของจริงจัดของจริงจัดจัด อะไรวะเนี่ย โอ้โหของจริงจัดจัดนะ แค่2ไม้นะและเข้าฟรีสปินรอบแรกซะด้วย โอ้โหซุปเปอร์เลยอ่ะ ของจริงจัดๆนะ150K เลยนะอ่ะต่อเลยนะเหลืออีก8รอบหมุนนะเรายังมีโอกาสนะมารอลุ้นกันนะครับผมว่ามัน มาดีตลอดหรือเปล่านะหรือว่ามันมารอบเดียวนะ สวย สวยยังมานะ5มาไหมไม่มานะ แดงเป้ย มาปะมาต่อปะมาต่อปะอีกสักรอบปะอีกสักรอบดิเฮ้ย อีกสักรอบโอ้โหมีวายมาเยอะนะแต่ไม่จ่ายโอ้โหไม่จ่าย มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว2จ่ายต่อแน่นอนแบบนี้3แถวแรกมา3แถวแรกไม่มานะ ไม่เป็นไรแล้วครับผมบึ้มบั้มแล้วนะช็อตนี้บึ้มบั้มจัดๆแล้วนะ 150K รู้ๆกันอยู่ ผมมาพิสูจน์ตามคำเรียกร้องของคนดูหลายๆคนนะว่าเขาพูดกันนี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ ตามนั้นนะครับผมให้คลิปมันเล่าละกันนะผม แป๊บเดียวอะครับผม ไม่ถึง 2-3 นาทีอ่ะ 150K อ่ะ
ว้าว
ไม่เขารู้กันนะแต่ผมก็ไม่รู้นะผมก็มาตามคำเรียกร้องของเขาเลยนะ ไม่เขารู้ได้ไงผมยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ เอาเป็นว่าผมพอกันละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม